ของมัน
อยู่บริเวณถนนราชดำเนินตั้งแต่ยังเล็กสักซึ่งเป็นความผิดมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีหมายมาดำเนินคดี
ติได้ไหม คนที่มีฮีโร่ไม่ต้องไป
ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการปฏิบัติงาน อย่า
ครับครับ
กระเป๋าไม่มีอะไรนะ
ใส่น้ำตาล
อยากไปดูตัวคนพวกนั้นน่ะ
ไม่ต้องสั่งไม่ต้องสั่งยกเว้นคนที่ฮีโร่อย่างเดียวนะทำปีกซ้ายนะครับโต๊ะที่อยู่ข้างล่างเอาขึ้นมาคนได้ไหม
ประกาศจากประชาสัมพันธ์ ของจุดประทัดยักษ์ และทำร้ายร่างกายกัน หลายรายเข้าไปซุกซ่อนและให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจ
ถ้ามึงจะเอากลับบ้านสิกลับหรือบ่กลับ สาวจังใด
ขาวกันนะน้องนะว่าเจออาวุธได้แรงลูกกระสุน
เอาเลยครับ ปั๊บ
เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่อันตราย